ควันขึ้นไม่ ท้องเลย
นี่สาย สายปั่น สายปั่นขี้วัวนะคะ สายปั่นขี้วัว อ้าว เก่งมาก ไปใส่เลย ใส่ถุง ใส่ถุง
พอไหม พอพอ
นี่
ช่วยมัน
ผีเสื้อ
ติดคิววัว เอ้ยเอ้ย ติดไหม เอาบินไปแล้ว
อ่า อันนี้ เก่งมาก
เดี๋ยวควรเลย
สุดยอด อ้าวตักอีก ตักเยอะๆเลย ว้าว นาน เก่งจริง
เดี๋ยวบัวต้องมา
ครับ เดี๋ยววม
ถ้าวัวไม่มาก็ตักเพิ่ม
ใช่
เธอขี้อยู่ตรงนั้นนะ เธออยาก อืม เหยียบ มือกลางถุง ไม่พอพอ ดูบี